เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะเป็นไงกันบ้างฮะไม่ได้ลงคลิปนานปิดเทอมกันยังครับเอ้ยจริงๆกูเพิ่งไลฟ์ไปวันอังคารนี่ <laughs> โอ้ใจเย็นนะเจ็บคอมากตอนนี้ ไม่ลงคลิปนานไม่ใช่อะไรหรอกครับไม่ได้อัดแบบ ที่ไม่ได้อัดเนี่ยเพราะว่าเจ็บคอมากเลยนะครับช่วงนี้ มันเป็นห่าเลยวะเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเว้ยเลยโอ้ยนะครับ สำหรับวันนี้ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีนะแต่ว่า มีคนขอเต่ามาเยอะมากครับแต่ว่ายังไม่ได้เล่นเลยให้ดูนะฮะ ฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะมาเล่นเต่าให้ดูก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจเอ้ย match ready bitch แต่ต้องดูทีมก่อนนะครับ เผื่อทีมมีแทงเราจะเล่นตัวอื่น <laughs> เวน โอเค Stone Keep ด้วยครับดูจากสภาพแล้วน่าจะอุ้ยมีแทงแล้วฮะบาริกแต่ไม่มี support นะครับ มีคนขอให้ผมเล่น Grover ด้วยนี่หว่า กลอกอีกแม่งทุกตัวเลยครับที่ขอกูมาเนี่ย เวน <laughs> โคตรลำบาก อ้าว ไม่มี support ครับจังซี่ก็ต้องเล่น support เสียผม โอเค จะพยายามเป็น support ที่ดีนะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะเป็นที่ดีได้หรือเปล่า เพราะว่า ตัวนี้ก็เล่นไม่ค่อยช่ำเลยนะครับ ส่วนใหญ่นี่ผมเล่นเป็นแบบสาย carry ซะมากกว่า ไล่ตบเขาอย่างเดียวครับ แต่ว่าใน patch OB44 มันปรับการ์ดใหม่ไง ไอ้ skill Y หรือเปล่า skill ไอที่มันยืดไม้ครับ มันถูกปรับการ์ดใหม่นะครับ ก็เลยไม่มีการลด cooldown ของ skill นี้แน่นอนนะฮะ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นสาย healing ก็เลยจัดการ์ดใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับทีมผมมีเคซี่กรูเวอร์แบริกโดโกสกายครับส่วนในทีมจะมีเมฟเพเนซ่าโดโกสมาโกแล้วก็กรูเวอร์ Good morning time to get up โอเคสำหรับการ์ด Legendary Card นะครับผมจะใช้เป็นแบบ basic นะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการ heal มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคือเรา heal ปุ๊บเนี่ยจะมีเวลา 4 วิก็คือจะ 4 วิที่เหลือเนี่ยจะ heal ให้อีก 160 นะครับต่อวินั่นเอง แต่จริงๆการ์ดใบนี้ก็แจ่มนะครับการ์ด Clipping Throw เนี่ยมันจะทำให้เวลาเราปา skill คลิกขวาไปเนี่ยมันจะจับอีกฝ่ายไว้นะครับแต่ว่า ผมไม่ใช้ครับผมจะเป็นสาย healing ที่ขั้นเทพที่สุดในจักรวาลขี้โม้จังวะโอเค ทีมโอ้ยอย่าเพิ่งนะผมขอจัดโต๊ะก่อนครับเฮ้ยโต๊ะติดใหม่เหลือเกินแหมโอเค ทีมอีกฝ่ายนี่มันมี โดโกสเคนเอ้ยผมว่าผมอัพเป็นเฮเว่นดีกว่า เพราะว่ามันมีโดโกสตัวเดียวนะครับที่เป็น area damage ฉะนั้นก็ไม่น่าจะต้องคิดมากอะไรมากกว่านั้นโอเค จะพยายามฮิวไอ้นี่นะครับฮิวบาริกให้มาเอ้ยโอ้โหโอ้โหบ้าที่สุดกูยังไม่ทำหาอะไรเลย กูมัวแต่พูดนะตายเลยนะ ตายเลย <laughs> ตายโคตรอนาถมากมาย นี่ไม่ทันทำหาอะไรเลยครับตายแล้วครับเวลมัวแต่พูดมาก โอเคต้องรีบไปฮิวเพื่อนนะบาริกจะต้องไม่ตายนะเพื่อน ต้องไม่เป็นอะไรเอากูจับไม่โดนอีกชิบหายแล้วเอาชิบหายแล้วจับไม่โดนจับไม่โอ้หนอกูไม่จับก็ได้อะเอาฮิวไม่โดน <laughs> ชิบหายแล้วฮิวก็ไม่โดนทั้งชีวิตนี้ไม่มีคำว่า healing โดนเลยนะนะ นะกูจะตายแล้วนะ โอเครอ skill heal ครับ ฮิวไปจัดไป จัดไปจัดไปอย่าทำอะไรบาริกอย่าบาริก patch OB4 นี่จัดว่าเด็ดมากนะครับเป็นอะไรที่โคตรแจ่มเฮ้ยเคเนซ่ามาเคเนซ่าอุ้ยมึงติดโล่มาเคิลมาเคิลมาเคิลโอ้อีนี่ก็บังอีกครับกูไม่ต้องตีเลยนะฮะ อ้าวไม่โอ้โดนอะไรนี่โดนอะไรนี่แรงมาแรงแรงแรงมากมายอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะโอ้ยโอ้ยโอ้โหเมมนี่เป็นอะไรที่โคตรอันตรายเลยนะครับผมว่าเราต้องนี่กูยังไม่ได้ฆ่าเลยสักตัว <laughs> assist กูก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยตอนนี้ไม่นะเพื่อนเราจะฮิวให้นายเองเฮ้ยใครมันมาข้างหลังวะใครมาข้างหลังใครมันมาโอ้ยอย่าพึ่งชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะไปแล้วครับจังหวะนี้เกาะไปครับเกาะได้ระยะแค่นี้อีกชิบหายปลาโอเคได้ assist ครับจังหวะนี้เอาอะไรกูเวอร์สู้บ่สู้เหรอนักสู้มันข้าวเหนียวบ่นักสู้โอ้โอ้กอดโอ้กอดโอ้กอดอีกฝ่ายมี ulti ครับจังหวะนี้ ulti จังซี่เลยบ่จังซี่โอ้ยใครโดนดึงใครโดนดึงไม่ ulti เรามาครับจังหวะนี้โอเคเราจะพยายามใช้ให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้เราก็ไล่ฆ่าไล่ลอนฟันแทงฟันแทงฟันแทงใครจะตายมั่งใครจะตายมั่งเอาชิบหายแล้วเพื่อนตายหากันหมดเลยฮะฮิวก็ไม่ทันอีกกูคือฮิวก็ไม่ทันจังหวะนี้ใครมันยิงหลังกูแรงจังวะฮะอ๋อติดไอ้ slow นี่เองครับ slow มาแรงจริงโอ้ยอย่าพี่ผมขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะแม่เคสซี่ตอนนี้ยืนยิงข้างหลังอย่างห่างอย่างห่วงนะฮะ <laughs> พูดอะไรกูวะเนี่ยพูดอะไรพูดอะไรฮะกูพูดอะไรนี่ เพิ่งนะโอเคจังหวะนี้ครับเราก็รอฮิวให้เพื่อนอย่างเดียวฮะไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้นนะครับโอ้ยรู้สึกว่าตานี้จะเล่นกากมากเลย <laughs> ปกติก็กากทุกตายแล้วนะฮะเฮ้ยใครยิงกูวะใครยิงกูวะใครยิงกูวะโอ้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 ไม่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  <laughs> เกือบเสียชีวิตเฮ้ยมันมาข้างนี้เพื่อนเพื่อนมันมาข้างหลังเพื่อนเพื่อน มันมาข้างโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ มันมาข้างหลังกับเพื่อนเพื่อนครับ ปกป้องเราทีตอนนี้เมฟก็ไปข้างหลังอีกแล้วฮะโอเคจังหวะนี้เรารอฮิวให้กับ อะไรมันชื่ออะไรนะแบริกแล้วกันนะครับเอ้ยใครยิงกูอีกแล้วเนี่ยฮะโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งบาริกตายแล้วบอกบาริกไม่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 จะต้องไม่ตายบาริกโอ้โจยตีครับจังหวะนี้บาริกจะต้องไม่ตายครับต้องรักษาชีวิตบาริกเท่าที่ชีวิตของเราจะหาไม่นะฮะปลาดิครับโดนไหมครับไม่โดนครับจังหวะนี้เพราะมันตายแล้วไงล่ะ ตาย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  ฮิวฮิวจังหวะนี้ ปลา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 โอ้ไม่นะบาริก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 ตอนนี้เราไม่มีฮิวแล้วก็โอ้โหจะกลับมาก่อนอย่าจะแบบฮิวก่อนนะโอเคอีนี่อะไรนักหนาอีดอกนี่หลายรอบแล้วดิหลายรอบแล้วโอ้โอ้โอ้ตาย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 โอ้ตายตายเฮ้ยพึ่งตีครับตีตีตีบาริกตายแล้วเหรอบาริกโอ้โหชิบหายบาริกตายอ่ะเวน push fail เลยกูชิบหายแล้วชิบหาย <laughs> เป็นที่โคตร really suck เลยนะโอเคอัพอันนี้มาครับแล้วก็ ไม่รู้ดิไม่รู้จะอะไรโอเคจังหวะนี้สกอร์ก็ 1-1 นะครับ4 นาทีเรียกได้ว่ายังดีอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะ fail มั่งอะไรมั่งนะฮะ <laughs> assist ไป2ตัวแล้วก็ตายไป2นะครับโคตรลำบากเฮ้ยไม่ดิผมฆ่าไปตัวนึงใช่ ก็ยังจำอยู่นะ โอเคเดี๋ยวดูกันว่ารอบต่อไปเราจะยึดได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอีกทีมนี้มีเคนเนซ่าเล็งผมเป็นพิเศษนะครับตอนนี้มันกะจะเอาผมให้ตายก่อนนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าบาริกเอาการ์ดอะไรมา บาริกเอาการ์ดที่มันทำให้ป้อมนี้แบบแข็งแกร่งขึ้นนี่เองก็แจ่มอยู่นะ ดีกว่าไปเอาไอ้เพิ่มเลือดโล่มานะครับมันไม่ค่อยคุ้มค่าเลยบอกเลยว่าไม่คุ้มค่าโอ้ยอย่าโอ้ god พี่ตีกูแหงบ่พี่ตีแหงเหรอตีโอ้ยบาริกโอ้ยหิวก็ไม่โดนอีกกูชิบหายแล้วระยะหิวแม่งใกล้เกินแม่งใกล้เกินบาริกอยู่ข้างหลังเราไว้อยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหลังเราไว้นะ เราจะปกป้องนายสุดชีวิตเราจะปกโอ้ยไม่บาริกโอ้ god โอ้ god โอ้ god จังหวะนี้เก็บหิวไว้ทำแมวแล้วกูเนี่ยโอ้แม่จังหวะนี้ครับ หิวบาริกไม่ทันนะฮะตะกี้ กะจะหิวแต่ก็หิวไม่ได้นะเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน จะตายไหมไม่ตายด้วยฮะ แม่ไม่เป็นไรเรายืนไปก่อนนะครับเพื่อความเท่โอ้ยอย่าโอ้ยจะหลบมานี่ครับเทพไหมล่ะหลบมุมหลบเขาเรียกว่าหลบมุมอย่าพึ่งไหนมีใครมาอีกมาแล้วครับจังหวะนี้โอเคเราเก็บฮิวไว้ใช้ให้กับบาริกนะครับบาริกยังยืนอยู่ครับจังหวะนี้ได้อยู่โอ้โห ulti แล้วครับโคตรแจ่มแจ่มแจ่มเมานะบัดนาวนะโดนใจไล่ฆ่าครับจังหวะนี้ไล่ฆ่าครับกูเก๋าเก๋าพอมึงไปไหนกูเก๋ากูไล่ฆ่าครับจังหวะนี้กูเก๋าพอเก๋าสู้มาสู้สู้กันสู้กันไหมสู้กันก็ไม่สู้ก็ได้วะชิบหายเอ้ยอย่าเฮเดซ่าเฮเดตบจ่อยโอ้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 ย ไม่นะบาริกไม่ใช่บาริกกูเดี๋ยวจะตายชิบหาย ตายครับ โอ้ my goodness โดนเมฟไล่ฆ่านะโอเคเดี๋ยวเราอัพเฮเวนให้เต็มนะครับจากนั้นเราก็ ผมคิดว่า ผมอัพเป็นไอที่ทำให้อีกฝ่ายนี้ ลดมีโอกาสลดเลือดเนี่ยไม่ใช่ดิแบบการ healing ลดลงนะครับ 90% นะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าคอนนั่นเองนะครับคอนไลท์ โอเคบาริกตายยังจ๊ะ บาริกอยู่ไหนจ๊ะโอ้ตายห่ากันหมดแล้วบอกโอ้ยอย่าพี่มึงโอ้โหมาใกล้ยังซี่ไม่รู้เรื่องเลยนะบอกเลยว่าไม่รู้เรื่องนะมาตอนไหนนี้ตอนไหนนี้ตอนไหนนี้ <laughs> ตายตายตายบาริกอยู่ไหนพี่ครับบาริกไปข้างหลังหรือเปล่าวะรู้สึกจะใช่โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าใครไปข้างหลังจังหวะนี้ตายแน่นอนกูเวอร์ไม่ตายว่ะแย่จังไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ตีเขาเรียกว่าตีตีก็ไม่โดนอีกกูตีตีตีครับผมตีครับผมตีครับตีครับไปครับไล่ฆ่าครับไล่ฆ่าไล่ฆ่าครับจังหวะนี้ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับไล่ฆ่าครับไล่ฆ่าครับผมไล่ฆ่าเขาเรียกว่าการไล่ฆ่าแบบขั้นเทพแบบจังหวะนี้เก็บหมดครับบอกเลยอีเมฟมึงหลายรอบแล้วนะอีดอกนี่มึงต้องตายแล้วโอ้ขอโทษพี่พี่อย่าทำผมพี่อย่าทำผม ผมแค่พูดเล่นนะพี่ผมแค่พูด จังหวะนี้ครับกูเวอร์ตายไปเรียบร้อยครับจังหวะนี้เต่าก็ทำอะไรไม่ได้แน่นอนตี ตี ตีโอ้ยโอ้ยไม่ตายบอกไม่ตายบอกไม่ตายตายแล้วก็เสียชีวิตจังหวะนี้อีนั่นก็เช่นกันนะตายแน่นอนเรียบร้อยฮะใครจะตายครับฮิวครับฮิวฮิว ตีครับผมแม่จังหวะนี้โคตรเอาเรื่องฮะบอกเลยว่าโคตรเอาเรื่องเอาเรื่องจริงเอาสักดอกไหมสักดอกไหมเพื่อนตีตีไม่โดนเลยว่ะชิบ <laughs> ไม่โดนเลยว่ะไม่โดนเลยว่ะไม่นะเพื่อนจะตายไปฮิวก่อนครับ ฮิวฮิวทันด้วยนะ ฮอกคัมดาวฮอกคัมดาวฮอกคัมจังหวะนี้ครับ แม่พุทธ success 3-1 8 นาทีเรียกได้ว่าแจ่มอยู่โคตรเทพจริงๆโอเคผมอัพเป็นคอนสเทอร์ไลท์เลยแล้วกันนะก็เป็นไงกันบ้างครับผมไม่ได้ลงคลิปนานทุกคนสบายดีหรือเปล่านะครับปิดเทอมกันยังครับผมแค่อยากรู้เฉยๆนะเอาง่ายว่าอยากเสือกอะไรครับ <laughs> ใจเย็นนะเจ็บคอแล้วครับ <coughs> เสลดติดคอเยอะจังวะ ลำบากมากครับช่วงนี้ เวลาจะพูดแต่ละทีนี่เสลดนี่ติดคอ แล้วรสชาติเสลดมันเป็นอะไรที่ทุเรศมากเลยครับ โอ้กดโอเคไปครับจังหวะนี้รอบสุดท้ายของเราหรือเปล่าไม่แน่ใจอีกฝ่ายอาจจะได้ก็ได้นะฮะอันนี้ต้องมาดูกันต้องมาดูต้องมาดูต้องนะต้องอะไรพี่มาข้างหลังยังซี่พี่คิดว่าพี่จะเนี่ย healing ได้น้อยลงนะครับสำหรับที่การที่ผมอัพคอนมาเป็นอะไรที่ดีจริงๆนะฮะตีครับตีครับตี <laughs> ไล่ตบแบบต่อหน้าโคตรเอาโคตรเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะฮิวก่อนครับไม่รู้ว่าเลือดใครใกล้หมดแต่ฮิวไว้ก่อนโอ้ god ไม่พี่ผม ulti ให้มา แล้วกู ulti ทำแมวแล้วเนี่ยโคตรเปลืองบอกเลยว่าโคตรเปลืองนะตอนนี้ <laughs> ulti ทำไมกูไม่เข้าใจชิบหายละเอาชิบหายแล้วเพื่อนก็ตายกูทีนี้เอาโอ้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 ไม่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 นะ ไม่อย่าพึ่งนะเมฟเมฟใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นตายเลยชิบหายเลย <laughs> อีกนิดเดียวเองครับแต่ว่าเมฟไม่ตายโอเคไม่เป็นไรผมว่าผมอัพคิวทีดีกว่าฮะ เพราะว่าจะเน้นยืนนานเป็นพิเศษนะครับเฮ้ยฝ่าย89 90% แล้วฮะไม่มีใครไปยืนโอ้กอด <laughs> รอบสุดท้ายของเรากลายเป็นว่า ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ต้องรอรอบต่อไป เคเนซ่าเคเนซ่าเคเนซ่าโอ้ยเดี๋ยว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 ได้อยู่ครับโอเคตายเรียบร้อยโอ้ยอย่าดูจะตกโหตายเลยเวนลืมดูเลือดตัวเองครับ <laughs> โมเนตีแบบขั้นเทพตีอยู่ได้ไม่ดูอะไรเลย แม่จังหวะนี้ผมว่าอีกฝ่ายน่าจะได้แน่เลยว่ะผมว่า ชิบหายแล้วครับจังหวะนี้เอาแล้วโดโกสงันติจากบ้านมา เพื่อฆ่าเมฟที่กำลังโดนบาลิกไล่ฆ่าเพื่อ ทำเพื่ออ้าวตายเลยชิบหายแล้วว่าจะหิวให้ก็หิวไม่ทันครับ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไม่นะบาริกจะต้องไม่ตายชิบหายแล้วกูหิวทำแมวแล้วเนี่ยโอ้กอดอย่าตี ตีเอาว่ะตีว่ะตีโอ๊ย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 จะตีกูแรงตีเต่าครับเอาเต่าให้ตายก็น่าจะสบายและ easy สุดๆตีไหนเต่าอยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะกูเวอร์ก็เช่นกันนะจ๊ะกูเวอร์ก็เช่นกันนะกูเวอร์ก็เช่นกันนะมันไม่ตายอ่ะชิบหายแล้วกูตายแน่เลยเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่โดนบาดิกดีมากขอบใจมากที่มา เอ้ยเคเนซ่าชิบหายแล้วกู ปาไปเรียบร้อยครับโดนเคซี่เก็บแม่จำจริงโอเคฮิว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 ปาอะไรนี่ปาอะไรนี่ โอเคเอ้ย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 อย่าเพิ่งโอ้ยเนาะสมาธิกูไม่มีแล้วเนี่ยตอนนี้ตี ตี โอ้ทำไมมันไม่ตายไม่ตายบอกฮะโดโกสพอมันไม่โดนไงล่ะมันเลยไม่ตายแม่ตายแล้วครับจังหวะนี้โดโกสตายก็ easy แล้วฮะตัว damage ที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้แม่งแรงชิบหาย ตีช่วยเพื่อนตีครับเขาเรียกว่าการช่วยเพื่อนตีเป็นอะไรที่ดีตีตี ตีตี ตี <laughs> มาช่วยเพื่อนตีเป็นอะไรที่จบ double double จบโอ้โห double kill double จบ เก็บหมดว่ะเอาเรื่องจริงครับพ่อหนุ่มคนนี้หน้ามนคนหลายใจแม่ โคตรสุดยอด <laughs> จริงๆมันเป็นตัวที่เหลือจากการที่โดโกสของเราไปเก็บไว้นั่นแหละครับแล้วมันไม่ตายผมก็เลยได้ kill ไงล่ะได้ kill ไงล่ะไงล่ะไงจะล่ะล่ะเพื่อนตายแล้วบ่ไม่ได้ฮิวเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนจะต้องไม่เป็นไรบอกแล้วว่าจะต้องไม่เป็นไรเอ้ยผมว่าเต่าแม่งมี ulti แน่เลยว่ะมันทำไมเลือดน้อยแปลกๆผมว่ามันต้อง ulti แน่เลยไม่ต้องให้มันตายตายดิวะตายตายจังซี่ได้ไหมจังซี่ได้ไหมมาฮิวมาฮิวตีว่ะตบเอาว่ะตบเอาเรือเป็นจะ จะโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโอ้ตายเลยชิบหายอีดอกนี่หลายรอบแล้วครับ ผมหมั่นไส้มันมาก <laughs> รู้สึกหมั่นไส้แบบรุนแรงโอเค อีกประมาณ198นะครับเราก็จะได้อัพคอนเลเวล3นะครับอีกฝ่ายก็จะได้ healing แบบโคตรน้อยลงนั่นเองนะฮะ โอเค ไป let's go เอ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงปักไว้จังซี่เลยบ่อตกมาเลยครับชิบหายมีใครใกล้ตายไหมจ๊ะ ไม่มีนะไม่ใช่ ฮิวโอ้ยไม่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 โอ้โห ulti จังซี่สู้ไม่ได้มัน ulti พร้อมกันด้วยฮะพลาดแล้ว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 กูก็พลาดเช่นกันจังหวะนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งนะเจ้าบอลโอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บ ulti ไว้ทำไมวะนี่อย่าเพิ่งนะเพื่อนตายยังวะบาลิกก็ตายแล้วนี่มาชิบหายเอาไงดีวะเนี่ยตีตีตีไว้ก่อนแล้วกันอ่ะโอ้ขี้มูกไหลกูทีนี้ขี้มูกไหลน้ำมูกน้ำมูกน้ำจาไหลตายตายเต่า เต่ามาเต่ามาสู้กันมาเต่าเต่าบอก เป็นเต่าแล้วไงเต่าแล้วไงเต่าแล้ว เราขอโทษที่สบประมาทนายนะเราเสียชีวิตเลยนะ <laughs> มัวแต่ไปสบประมาทเต่าครับชิบหายเอ้ยโอเคไม่เป็นไรจังหวะนี้สกอร์อยู่ที่26นะครับตาย7 solo kill 5นะครับแล้วก็สกอร์รวมอยู่ที่3-2ระยะเวลา13นาทีนะครับตอนนี้โอ้ยโอ้ น้ำมูกก็ไหลชิบหายโอเคจังหวะนี้เรา ulti พร้อมมากนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นรอบสุดท้ายของเรานะฮะคิดว่าน่าจะรอบสุดท้ายของจริงแน่นอนรอบนี้ถ้าเราเก็บ Grover ให้ตายได้นะครับอีกฝ่ายก็จะเริ่มทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะเพราะมันจะไม่มีตัวฮิวอุ้ยชิบหายแล้วเมื่อกี้ดีนะกด Tab ไว้ เมื่ <laughs> อกี้มือไปโดนปุ่ม E ครับถ้ากดโดนเมื่อกี้นี่โดนด่าแน่นอนครับ เมื่อกี้นิ้วไปโดนปุ่ม E แต่กด Tab ไว้ก่อนก็เลยไม่เป็นไร <laughs> เกือบเสีย ulti ฟรีแล้วฮะโอเคไม่เป็นไร จังหวะนี้แล้วก็ถ้าเก็บ Grover ได้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ easy สุดๆนะครับ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เราใช้นี่ตายไม่ได้นะนี่แหละเราเรียกว่าการปกป้องเพื่อนแบบสุดๆนะครับ บาลิกตายนี่ไม่ค่อยจะ work นะฮะแต่ว่าถ้าบาลิกถ้ากูตายบาลิกก็ทำอะไรไม่ได้นี่วะ <laughs> กูว่าแล้วไง
โหยหาความรักความเมตตา
เฮ้ยมัน 48% แล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้จริงอะ ชิบหายแล้วเคซี่มา โอ้ยเดี๋ยวนะเข้าไปยิงกันหน่อยพี่ครับผมขอร้องแหละพี่เข้าไปยิงกันหน่อยฮะพี่ครับพี่มันจะเสียชีวิตแล้วโอ้ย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 คนบ้านเฮา ตื้อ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 เต่าคนบ้านเฮาตายไปแล้วฮะตื้อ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 ใคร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  good night บอก good night good night บอกนี่อัน good morning จังหวะนี้มึง good night ก็ good morning แหละเอาดิเอาดิเคซี่เปิด map ให้โคตรแจ่มแจ่มแจ่มเออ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 ไม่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  ชิบหายแล้วเต่าเมียนตีไม่เนี่ยชิบหายแล้วเอ้ยเต่าหือตายครับจังหวะนี้เรียบร้อย easy มาก easy มากๆ easy อ้าวหายบอกมาข้างหลังบอกมาข้างหลังใช่ไหมมาข้างหลังข้างหลังไปไหนแล้วเสียชีวิตกันให้หมดเยี่ยม เป็นอะไรที่โคตรแจ่มจริงๆนะครับ แม่แล้วเต่าก็ตายอยู่ในดงตีนกู ผมก็ว่า top play เป็นใครนะเป็นเมฟนะครับน่าจะเป็นทีมเขาแน่นอนเพราะทีมผมไม่มีเมฟนะฮะ มีแต่สกายปะวะจำไม่ได้ผมก็ว่าช็อตไหนนะครับสำหรับคุณไอไลฟ์นั่นเอง เอาตีไปดู <laughs> ช็อต โอ้มังกรเสีย ulti ทิ้งเลยครับมังกรทีมผมแล้วตรงนี้ก็เก็บบาริกใช่ไหมใช่แล้วก็เหลือกูครับ <laughs> แล้วกูก็ตายด้วยฮะเวน โอเคมาดูกันว่า healing ได้ทั้งหมด 64,000 นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ 93,000 oh my goodness นี่กูเป็น sup หรือ carry ไม่เข้าใจเลยแล้วดู damage carry ทีมผมครับ 29,000 <laughs> มึงทำอะไรอยู่ Elimination 30 ตาย 8 นะครับ Solo Kill 5ส่วน damage สูงสุดในเกมน่าจะเป็นแบริกนะครับยิงบ่อยมากแล้วก็ปืนเขานี่ใน patch นี้ Legendary Card ทำให้ปืนเขามันโคตรแกร่งมากเลยครับแรงมากๆแล้วก็ถึกมากๆนะฮะก็เลยได้รับ The Best Damage ของเกมนี้ไปนั่นเองนะครับ110,000 โอเค Kill Streak ผมก็ 11 นะครับเยอะสุดในเกมแหมใจจริงๆ ให้มันได้จริงซี่หน่อยไหม โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรหรือตัวอะไรก็ตามนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเกมที่จะเล่นเลยนะฮะ อยากเล่น Far Cry 4แต่ว่าตอนนี้สมองนี่เบลอหมดแล้วครับอังกฤษนี่กูโคตรกาก โคตรกากมากมายโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า เจอกันครับ